คุณมีดวงมีชื่อเสียงหรือไม่คะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไม่บังเอิญแน่นอนที่คุณเข้ามาคลิปนี้นะคะ ครูบาอาจารย์งานบริสุทธิ์ ขอให้คำนายนี้ จะเป็นเรื่องของคุณ เป็นคำทำนายของคุณนะคะ โห ดวงคุณปังมากๆเลยค่ะ ดวงเปิดสุดๆเลยนะ ปังสุดๆ ไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน ถ้าคุณสร้างตัวตนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดนะคะ คุณมีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ เงินทองและความสุขกำลังเข้ามาแล้วนะคะ ความฝันที่คุณตามหา คุณได้พบมันแล้วค่ะ โอ้โห อาจารย์ยินดีกับคุณมากๆเลยค่ะ มีแต่คนช่วยเหลือเกื้อกูล support ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า หรือเพื่อนหรือกัลยาณมิตร คุณเป็นคนที่เกิดมาเพื่อมีชื่อเสียงจริงๆค่ะ ยินดีด้วยนะคะ พิมพ์รับคำทำนายนี้และแชร์ออกไปค่ะ อาจารย์ขอแนะนำกำไลองค์พ่อพิฆเนศปางรักกุเศษ เป็นปางเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้คุณบูชานะคะ เสริมดวงเฮงดวงปัง ดวงมีชื่อเสียงและความร่ำรวยของคุณค่ะ แปะพิกัดให้แล้วนะคะ